ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KMM-TH กันแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เอาไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง 2 ช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสดค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่ต้องการได้เลยนะ อ่านดูได้เลยนะคะ ต้องการอันไหนก็สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรานะคะ เปิดไลฟ์สดของเราขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่ปริมาณวันนี้ก็จะเพิ่ม 100 คนค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลานะคะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ 100 คนนะคะ เพิ่งอยู่ที่ 5 กว่าบาทเองนะ ก็ถูกมากๆเลยนะคะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะและสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้ใช้ใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ จะมีทั้งหมด 5 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปก็รับโบนัสเพิ่มอีก 2% ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้ค่ะ สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นำสลิปของเรามาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นชิลเพย์ค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ 20 บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง เมื่อเติม 5,000 บาทขึ้นไปก็รับโบนัสเพิ่มอีก 5% ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยนะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ ก็มีตามนี้นะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันต่อไปค่ะจะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet ของเราจนเสร็จสิ้นตามนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นำลิงก์นะคะ จากแอปอั่งเปา Wallet ค่ะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะแล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะส่วนขวามือตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะไปดูเมนูต่อไปค่ะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อนะคะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปค่ะแจ้งปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อความนะคะหรือว่าต้องการใส่รูปภาพค่ะก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้แล้วก็นำภาพเข้ามาได้เลยนะคะแล้วกดส่งตัวตรงนี้ค่ะ เมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะเราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันนะคะไปดูยอดคนดูไลฟ์สดเนาะ ก็ได้ทยอยขึ้นมาให้แล้วนะคะจากเมื่อกี้มีแค่ 3-4 คนเนาะตอนนี้ขึ้นมาเป็น 82 คนกันแล้วค่ะก็ดำเนินการไวมากๆเลยเนาะแล้วสั่งซื้อแป๊บเดียวเองนะคะแทบจะไม่ต้องรออะไรมากเลยนะก็ทยอยขึ้นมาให้แล้วนะคะแต่อีกสักครู่ค่ะทางเว็บไซต์เขาก็จะทยอยขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะจนยอดที่เราเพิ่มไปขึ้นมาจนครบเลยค่ะแต่ก็ต้องใช้เวลากันนิดนึงเนาะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจหรือได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะก็สามารถที่เข้ามาใช้บริการกันได้เลยค่ะหากวันนี้พูดผิดประการใดไปหรือมีเสียงรบกวนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ